สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ของทีมงานสาวน้อยเพชรแพงสวัสดีทีมงาน เอฟ ซี ของช่องบ่าวปลาบ้านหนองพี่น้อง เป็นไงพี่น้องได้เบิ่งไปครับ ออกมาเด้อครับเด้อคลอดแล้วครับหอบฝันมาหลังฮ้าน เข้าไปในช่อง YouTube ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เข้าไปใน YouTube ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็พิมพ์คำว่าหอบฝันมาหลังฮ้านของน้องอุ๋งอิ๋งครับ มันจะขึ้นมาเลยพี่น้อง โอ้ผมตื่นเต้นดีใจแทนน้องครับ ฟัง ฟังแล้วจุกครับน้ำตาสิไหลครับ มิวสิกมันเห็นมาดีครับ เอ็ม วี สุดยอดเลย ซอยเชียร์ซอยแช่ซอยสนับสนุน น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้เป็นดาว ให้เป็นดาวชูวง ให้เป็นผู้นำวงการสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพื่อจะเดินหน้าต่อสู้ไปให้ เอฟ ซี ทุกคน รับชม รับฟังตลอด ยาวๆหลายๆปีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมมาบอกแบบความตื่นเต้นบักคักเพราะผมได้ฟังแล้วโอ้ยพี่น้องน้ำตาสิไหล ฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากแชร์ฝากเชียร์ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงในเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน ฟังให้จบซะก่อน ฟังจบก่อนจังแชร์พี่น้อง ฟังให้จบก่อนค่อยแชร์ ไม่ใช่ยังไม่ฟังแล้วก็แชร์ มันจะไม่เป็นผลเลยนะครับ ฟังให้จบก่อนจังแชร์เด้อพี่น้องเด้อครับ ช่องบ่าวปลาบ้านหนองสิกำลังสิซอยแชร์ไปได้หลายช่องทาง ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามสำหรับการติดตามของช่องบ่าวปลาบ้านหนองสำหรับมื้อนี้สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่สวัสดีครับสิฟ้าไปแชร์พี่น้อง